การดูดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการเช็คดวงชะตาในแบบภาพรวมของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แต่ถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงที่เป็นดวงเฉพาะของเราเลยเนี่ย แบบละเอียดจริงๆ ก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวกับพวกเราได้ใน inbox เพจหมอดูอินดี้นะครับ ดวงชะตาของคุณในตำแหน่งของตนุตัวตน ตีความหมายเป็นเรื่องของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ การฝึกฝนความภาคเพียรพยายาม ซึ่งจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว หรือกำลังเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอยู่ ก็ต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาทักษะฝีมือในสิ่งที่ทำให้มีความเชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของการเงินได้ไพ่ปืน ช่วงนี้การเงินเนี่ยจะต้องมีสติใจเย็นให้มากๆครับ จะลงทุนทำอะไรต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน อย่าใช้อารมณ์ อย่าใจร้อน อย่าด่วนตัดสินใจโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองก่อนนะครับ เพราะว่าไพ่ขึ้นเตือนในเรื่องของความประมาท ความวู่วามครับ พี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ตัว อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น อาจจะประสบความสำเร็จกับบางสิ่งบางอย่าง หรือได้รับโอกาสดีๆ ได้ข่าวดีซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตในแง่มุมต่างๆก็ได้นะครับ พ่อแม่หรือคนในครอบครัว พวกเขาก็คอยเป็นหลัก คอยสนับสนุนช่วยเหลือเราอยู่เสมอครับ ถ้าหากมีปัญหาอะไรติดขัด ก็สามารถปรึกษาขอความช่วยเหลือจากเขาได้ เขาจะคอย support คอยเคียงข้างเราอยู่ตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของโปรเจกต์หรือสิ่งที่เคยคิดวางแผนไว้ว่าอยากจะทำได้ไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เป็นไพ่มีดจี้หลังไพ่ใบนี้นะครับ แนะนำว่าจะเริ่มต้นทำอะไรช่วงนี้อาจจะต้องพักโครงการไปก่อน โดยเฉพาะถ้าต้องร่วมหุ้นร่วมทุนทำกับคนอื่น มีโอกาสที่จะถูกเอาเปรียบ หรือมีโอกาสถูกโกงได้เลยนะครับ ในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเป็นมนุษย์เงินเดือน ได้ไพ่พระพิฆเนศซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยครับ เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความหมายในเรื่องงานเนี่ยก็คือตัวคุณน่าจะมีช่องทางการสร้างรายได้หลายช่องทาง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ แล้วคนที่เป็นเจ้านายเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ให้ความเมตตาสนับสนุนอุปถัมภ์คุณดีมากๆเลยด้วย ในเรื่องของงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือมีกิจการเป็นของตัวเองไพ่ที่ได้เนี่ยเป็นไพ่เรือกระดาษ ธุรกิจของคุณถือว่าไปได้เรื่อยๆครับ แต่ข้อเสียของไพ่ใบนี้คือมันไปต่อได้นะ แต่ว่ามันไม่ยั่งยืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวคุณอาจจะต้องพยายามมองหาลู่ทาง หาทางพัฒนาธุรกิจของคุณให้มีความเข้มแข็ง เป็นระบบ แล้วก็มีความมั่นคงยั่งยืนให้มากๆครับ ความรักสำหรับคนมีคู่ อาจจะมีเรื่อง ความขัดแย้งกันอยู่บ้างครับแต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรครับอารมณ์เหมือนกับพ่อแง่แม่งอนถึงแม้ว่าจะมีการทะเลาะกันไปบ้างนะครับแต่ตัวคุณทั้งคู่เนี่ยก็ยังดูแล take care กันดีอยู่ครับยังอยู่ด้วยกันไม่ทิ้งกันไปไหนความรักสำหรับคนโสดไพ่เตือนว่าควรจะโสดไปก่อนนะครับช่วงนี้เพราะถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อย work ไม่โอเคเท่าไหร่เข้ามาแล้วก็อาจจะมีเรื่องตามมามีการทำร้ายจิตใจมีการทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วก็อาจจะไม่ค่อยจริงใจกันเท่าไหร่นักสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาในเรื่องของการเรียนก็มีแนวโน้มที่จะไปได้เรื่อยๆครับแต่ไพ่แนะนำว่าให้น้องพยายาม active มุ่งมั่นตั้งใจให้มากกว่านี้ครับสร้างนิสัยดีๆให้ติดตัวเราไว้แล้วอนาคตของเราเนี่ยจะมีความสดใสมีความสำเร็จรออยู่เบื้องหน้าแน่นอนครับในเรื่องของโชคลาภถือว่ามีพอสมควรครับเพราะว่าได้ไพ่หญิงสาวโปรยเสน่ห์เบื้องหลังเป็นพระจันทร์เต็มดวงเรื่องโชคลาภของคุณอาจจะมาจากวาทศิลป์คำพูดของคุณมาจากเสน่ห์ในตัวของคุณเองหรือว่าเป็นโชคลาภที่มาจากคนใกล้ตัวคนรักของคุณก็ได้ครับดวงเรื่องความเจริญก้าวหน้าเกณฑ์ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไพ่ไหว้พระประธานในโบสถ์ไพ่ใบนี้ชัดเจนเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญไหว้พระการเข้าวัดปฏิบัติธรรมถ้าอยากจะส่งเสริมบุญในด้านนี้นะครับให้เข้าวัดเลยครับไปทำบุญทำประโยชน์สร้างบุญแล้วก็เข้าไปในโบสถ์ครับไปไหว้พระประธานขอพรองค์ท่านเลยเมื่อเราได้ทำบุญแล้วเนี่ยผลบุญจะส่งเสริมให้ดวงชะตาในเรื่องของหน้าที่การงานของเราดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับสิ่งที่จะต้องระวังอาจจะเป็นเรื่องของการเงินอาจมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่คาดคิดและการเริ่มต้นจะทำอะไรใหม่ๆต้องดูดีๆนะครับจะร่วมหุ้นลงทุนกับใครละวางโดนโกงละวางถูกเอาเปรียบส่วนในแง่มุมอื่นๆถือว่าดีมากๆนะครับเรื่องงานดีเลยผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีช่องทางรายได้หลายทางความรักคนมีคู่ก็ดีครับอาจจะมีการง้องอนกันบ้างแต่ก็รักกันดีอยู่เรื่องโชคลาภถือว่าดีสุดๆครับมีโอกาสได้เงินจากปากจากวาทศิลป์ของเราหมอดูอินดี้การันตีเลยครับ